สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมครับออยนิว ช่วงนี้คุณอยู่ในเพจ เล่นเกมกับออยนะครับผม โอเค วันนี้จะมาเล่นวินนิ่ง โดยตอนนี้ผมเล่นอยู่ในโหมด online division นะครับ ตอนนี้อยู่ division 10แล้วเลื่อนชั้นขึ้นมา2ที ยังไม่เคยตกชั้นเลยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน <laughs> วันนี้ก็มาเล่นยูเวนตุสครับผม หลังจากที่2นัดแรกในดิวิชั่น10ทำได้แค่เสมอ ทั้ง2นัดเป็นการเสมอแบบ 0-0 ทั้ง2นัดเป็นไง ผลงานสุดยอดไหม โอเค เรามาจัดทีมกันก่อนนะครับผมยูเวนตุส แบ็คขวาก็ต้องใช้ดานิโล โบนุชชีดาลิกโบนุชชีเดียนการดาลิกขวาคิเอลินี่3ตัว แบ็คซ้ายก็เลซันโดรโกเป็นบูฟอนพาเชตนี่เจ็บแรมซี่ แบรดมาตูอิดี้ แรมซี่โอเค ดูซิว่า ชอบลาบิโอดอะไม่รู้ทำไม ถึงนิสัยจะไม่ดี แต่ว่า รู้สึกเหมือน โอเคอะ เล่นในเกมนี่ดีอะ แล้วก็นี่ เปาโลบิดีบาร่าเขาหาว่าผมเล่นกับกองหน้าตัวท็อปตัวไหนก็ไม่ได้สักคน ก็งงเหมือนกันว่าทำไม โอเค เปียนิชเจ็บเคดีล่า โอเคตามนี้ครับผม เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาดูกันที่ว่า ทีมสไตล์ตั้งรับและโต้กลับเร็วอย่างยูเวนตุสของผม กับแมนยูที่อีกท่านหนึ่งไม่รู้เล่นสไตล์ไหน ดวลกันจะเป็นยังไงเดี๋ยว อันดับแรกเราต้องหยั่งเชิงก่อนต้องดูว่าเขาเป็นขนาดไหน เพราะว่า2นัดที่แล้วที่เสมอ 0-0 ก็คือโอ้โห ดักบอลกันกระจายอะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เรียกได้ ว่าไม่ลดลาวาสอก กันเลย
Conditions absolutely beautiful.
เจอ ทีมที่เล่นสไตล์ตั้ง รับทั้งสองทีมเลยครับ
Perfect for the beautiful game.
ผมใน2นัดที่แล้ว
Temperatures are kind as well.
เสมอกัน อย่าง 0-0 ด้วยสกอร์ที่
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
น่าเบื่ออ้าวเว้ย แทง มาทางซ้าย
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ทำไมตัว ใหญ่ๆอ๋อไอ้ป๊อก เจสซี่ลินการ์ด อ๋อมียก
It surely must be.
เป็นคนที่มีความ create ครับ
So red and white, of course, the preeminent colours at Old Trafford, which is now officially the largest club football ground in England.
ผมเราจะวิเคราะห์ ที่คน ที่เล่นกับเราไปด้วย แล้วก็เล่นไปด้วยครับผม
Its capacity 75,000 and growing.
ดูสิดักได้ไหมตรงนี้ เราล็อกเขาดีบาร่า
We've got underway here pretty promptly.
เป็นไง
Is
ยิงแม่งเลยแล้วกัน เตะอันแรมซี่เตะอัน หน้าโรนัลโดเมื่อกี้ โรนัลโดพูดถึง comeback ด้วยการยิงจุดโทษไม่เข้า ได้ไหม
And the finish!
เรียบร้อยแบสมาตุยดี
He's delivered all right! It's hardly a surprise, is it?
โอ้
That's what we're here for, a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
ลูกนี้ ค่าแกร่ง โดนเบียดแล้วไม่ล้มครับผม ได้ประตู จากลูก set piece เอาแล้วโอ้โหลุยสวนขึ้นมา
Yet
เลย
another example. Oh, shooting chance!
ลุยสวนขึ้นมาเดินปั่นได้โอ้ย
Oh, what a wonderful stop! Well, as Tesco put it, the keeper has just received an A+ grade.
แมนยูยั่ว ครับผม ลุยสวนขึ้น มาเลยโชค ดีบุฟฟอนเซฟไม่ได้แล้วก็ ถาโถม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 มาแล้วยังไง
Oh, that is rather wayward.
เช็ดลูกนี้
Well, Peter, I would say it was worth a try.
เกือบ เราจะบาจีตามเขาไม่ได้ โอเคบอลมาที่เลนโดโบนุชชี โบนุชชีก็ออกซ้ายเลยครับผมมาที่เลซินโด โดแทงมาที่แอรอนจิ้มเบาๆมาตูอีดี้ทันไม่ทันไหมหายฮะ ลิงการ์ดก็มาที่แลช มาตรงกลางบูโน่เฟอร์นันโอเคมาเจโดนตัดอ้าวอาจารย์โอ้โหฟรีคิกระยะนี้ มาดูนะครับ
Takes something pretty special to beat the keeper from this far out.
เป็นหรือเปล่าถ้าเป็นอีกเข้าแทบจะ 100% แล้วก็โอเค โดนแค่เตะมุมครับผมโดนขึงต่อเนื่องยูเวนตุสหลังจากขึ้นนำได้ 1-0 ลาบิโอตโอ้โห
Chiellini is there to heave it away.
บุฟฟอนช่วยไม่ได้อีกทีแล้วก็คราวนี้เป็นเสาเคลียร์ที่โอ้ย หัวใจจะวาย
The outcome could so easily have been different.
ปอก บทใหญ่ครับผมแมนยูบทใหญ่
It's out in the nick of time.
เอาละ ตากูละ
Sandro is typically opposition.
ดักได้ด้วยคราวนี้ชิบหายละเขาชิบหาย
Could be a chance here.
โอเค ได้ แทงมา
Dybala.
ดีบาร่าหมุน
He has been fouled there.
อาจารย์ โอ้ย หมุนหนีแม็กควายได้สวยครับผมแต่เหมือนโดนตั้งใจทำฟาวล์อะไรอ่ะ
Bonucci.
ก็ถ้าจะเพจกันขนาด นี้
Just the early goal here, and it's 1-0.
กูก็ถ้าจะเพจกันสักขนาดนี้ กลางครับผมลาบิโอต
Juventus
มาที่แล มซี่ไป
enjoying a good spell right now and leading.
ที่
It's a loose ball.
ลงเข้าขวาแล้วก็สับ 2-0 CR7 ไง
Two to the good! They have
ถ้าพี่จะเพรสขนาดนี้ เอาสิ
How's that for a
นี่
He knew exactly what he was doing by feigning to move one way and then readjusting back.
ปัดได้ เอาเริ่มสติหลุดหรือเปล่าครับผม
Controlled trickery.
ดีบาร่าดีบาร่าดีบาร่าเขาหาว่าผม
Juventus have a couple of goals without reply.
เล่น กับโรนัลโดไม่ได้
It's 2-0. The turning of the screw comes to mind, Peter.
อ ยู่ อาร์เจนโค้ชก็
They've got them where they want them.
บอก กูเล่นกับเมสซี่ไม่ได้
Good idea, just poorly executed.
มึงจะเอายังไง
Rabiot.
ลาบิโอตบังโอ้โหบังนี่ดีจริงๆ
And it's Danilo.
ไปครับ ดานิโล ดานิโลโอ้โห โดนล็อกแม่งลูกนี้เปิดเลยดีกว่า
Well, the crowd clearly liked what they just saw.
บอลมาที่มา เที่ยว มาเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็กลับมาเที่ยวมาที่แรด
Some real no-nonsense defending.
แรดมาที่ป๊อกเอาเวนเวนเวน
And here's Lingard. Oh, Quata!
มาเที่ยวแล้วก็ลูกนี้โอ้ยไม่น่า
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
ลูกนี้
Now that's what I call finishing, right in the corner.
เซตผิดครับผม คือกะ
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time waiting for result.
ปั๊มบอลเอาจังหวะสุดท้าย แต่ที่ไหน ได้พลาด ปั๊มไม่ได้
That's a cracking.
โดนยิงสวนเข้าไปเลยบุฟฟอนก็บอกโอ้ ไม่ไหว
Manchester United get themselves back into contention. Listen, goals change games.
ยกสิครับยกสิครับลูก นี้ไม่ถึง
That's changed the whole complexion of this one.
แม้
They have the momentum now.
โรนัลโด อ้าวอ้าวยังไงยังไงยัง
Dybala goes for goal!
ไงยังไง
And the ball's come out!
เดเกอาก็เซฟบ้าง ไม่ใช่แค่บุฟฟอน ที่บินได้
Matuidi.
มาตูอิดิ ออกมาทางได้ออกมาซ้ายเล็กซันโดเล็กซันโด
Alex Sandro.
ได้หยอดแน่นอนโอ้โห
Juventus claiming a corner, and the referee concurs.
ถึงไว้ก่อน
They've played it short.
ยกไปแม่ง จิ้ม บอลมาอยู่ที่ แลมซี่
It's anyone's and the shot!
ลาโดนกด
He's done ever so well.
นี
Rabiot is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
่ เด็กยา บอก เอ้ยบ่อยแล้วเว้
A lovely little footballing moment.
ย ชะลอยกูด้วยโอ้ยตรงนี้ยังตามมาเก็บบอลไว้ครับผมแดนกลางมาที่ลุกโช
Shaw. Bruno Fernandes.
ลุกชอมาที่บูโน่โฟนะ
Good ball. It's found its target.
บล็อกบล็อก บล็อกก็ยังไม่ได้ บอลมาอยู่ที่ โอ้โหดีบาร่า กูจะเปลี่ยนดีบาร่าออกนะ
Wan-Bissaka.
วานบิซาก้าขึ้นมาก็ยังติดอยู่ ย้ำมาอีกทางขวาทีนึง
Forward it goes.
เอสโนโอเคเอา
Alex Sandro with the challenge, and he has given away a free kick.
ฟาว ฟาว อะไรวะ โอเคไม่สนละฟาวหาอะไร
Ramsey.
ไม่สนละ
Dybala.
ดีบาละ
Ramsey.
แลม ซี่
And it's played forward.
ลาบิโอต
Now it's Rabiot.
ลาบิโอต ลาบิโอตยกมาที่ไม่ถึงโรนัลโดโอ้
Very well to intervene. De Gea
ย
gets it upfield.
สวนมาได้จังหวะได้เยี่ยมเลยครับผม ทดเวลาเจ็บครึ่งแรก2 นาที
Pogba.
แมนยูอาจจะได้อีกชุดหนึ่งอ้าวไม่ได้แล้วมึงโดนศูนย์เลยมึงคราวนี้
And it's Dybala.
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดไปที่ลาบิโอต
Rabiot.
ตาลุยสวนมา ตาลุยมาไม่ได้ครับผม เหลี่ยมบอลยังดี
There's the end of the first half.
อยู่ ครึ่งแรกยังนำอยู่ที่ 2-1 ครับยูเวนตุส
Really good half of football. Three goals and just one separated.
ไม่รู้ว่า จะต้านทานแมนยูได้หรือเปล่า
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
หรือจะได้ประตูที่ 2
I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
ดูสิดิบาร่า กูเอาอะไรใครลงมาแทนได้บ้าง
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
เบรนา เดสคี ดักลาสคอสตา
that the next move will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
เดี๋ยว เกมลุกเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนเสียประตู
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
เพราะ ว่าโดยพื้นฐาน แล้วดีบาร่าก็ ไม่ ขี้เหร่ไม่ ขี้เหร่
It certainly would be in keeping.
มาที่ดานิโลค่อยๆขึ้นมาครับผม
Juventus leading by one in a finely poised game.
บอกเลยว่า เฮ้ย เกมลุกของแมนยูไม่ขี้เหร่
Watch.
โอ้โหลาบิโอดีมาก เลย
Either way.
โอ้โหอาจารย์
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
ลูกนี้ลาบิโอทำดีครับ ของฟรีที่มีคุณภาพอย่างนี้ โบนุชิตักเข้าไปลาบิโอควิดขึ้นมาไม่ได้อ้าวโดนสวนทีครับ อย่างนี้
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
อ้าววิ่งตา ตั้งกลับไป มาเที่ยวเดี๋ยวก็กลับมาตุอีดิมาตุอีดิโอ้โหโดนแท็ก โดนจิ้มไปก่อนแล้ว
But
ปอกบาบังเหลี่ยมดิ
he goes long. Lingard.
เวนแล้วเกือบโดน
Had to be done.
โอเค
Yeah, just that
ลาบิโอต
deep defence again. They seem perfectly happy to invite teams onto them.
ลาบิโอต ลาบิโอ ต ดิบาร่า
It's been intercepted, and that will come to nothing.
คองบอลไม่ ได้ครับ โดนแมนยูสวนขึ้นมา
Matic. And here's Rashford.
แล้วก็
And it's Lingard.
ดักไว้ได้ เอาเวน แล้วก็ ยากกันเองครับผม โอเค มาที่แรมซี่
Ramsey.
แรมซี่แรมซี่ยังไงโอ้ยช้า ช้าตัดสินใจช้าโดนมาเที่ยวแม่งผมอย่าด่าแป๊บนึงเป้งเป้งโอเค
Martial. Ball, who's going to get there? Bruno Fernandes.
บูโน่
Great strength, too strong for his opponent.
โดน มาตุยนี่แท็ก แล้วก็ฝาก แตะไปไม่ได้ครับ เกือบมึงเกือบแล้ว โอเค
And here's Martial.
มาเที่ยวยัง
Bruno Fernandes.
บูโน่เฟอร์นันเดสโดน
The ball's come loose and the chase is on.
มาตุยนี่ตันไม่ได้ เกมรับเต็มรูปแบบครับยูเวนตุสแท็ก
Matic.
มาติช
Pogba.
บล็อก บล็อกไว้ได้อ้าว
Rashford!
โอเคลาปิโอตมา
Rabiot.
ไปทางขวา ดานิโลจ่ายมาไม่ผ่านอีกเวนอ้าวคุณมาอย่างนี้
Brushed off the ball there.
คุณมายึกยักกับ
Rabiot.
ลาบิโอตฝากบอลมาที่
Now it's Dybala.
เดียบาร่า เปลี่ยนเลย
Lacking inventiveness here.
โอ้
It's all broken down.
ไม่ไหว หน้าเก็บบอลไม่ได้ ลาบิโอตยังได้ยัง แข็งขืน
Matuidi,
แข็งขืนมาตุยดิ
scoring skills have already been evident.
แข็งขืนยังแข็งขืนอยู่ ยังแข็งขืนอยู่ เหยียบละ
It's Dybala.
เหยียบละเหยียบละ
Ronaldo gets it back.
ลงเข้าขวาอีกทีหนึ่ง จะใช้สูตรเดิมไม่ได้ครับ
Pogba.
ตามโดนตามมาบล็อกได้มาตุยดิ โอเคกดดันมากตอนนี้ เดอริกฝากมากลางมาที่มาตุยดิ
Matuidi.
ลาบิโอต
Rabiot.
เบิร์ดฝากมาที่ดานิโลพลาดชิบหายวิ่งลูก
Danilo.
วิ่งกลับไป
Now the counter.
ลาบิโอตวิ่งกลับไปลูกวิ่งกลับไป
Looking ball.
วิ่งกลับไปตันได้โอ้โบนุชี โอเคเข้ามากลาง
That's what has to be done now. No question about it.
ไปทางนู้น บ้าง ดาเรซันโด
There's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must.
ยัดมาที่ โรนัลโด
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
ฝากไปที่โอ้ อาจารย์ เปลี่ยนตัวด่วน <laughs> เปลี่ยนตัวด่วนปาโบดิบาร่า กูไม่เอาแล้ว ฮะ แซมมี่เกดีล่าครับผม มากลางทันทีเซนเตอร์ หน้าเป้าค้ำไว้โดย ดานิโลกูมีใครวะเดชิโย ดานิโลเอาเดชิโยลงไปแทนโอเคเยี่ยมแรม เปลี่ยนตัวแล้วปรับแผงครับผมถอดหน้าตัวหนึ่งอัดกลางไป3
Pogba.
เน้นเน้นเน้น เน้นตัวรับนี่แหละ
And here's Rashford.
มาแรดฟอร์ด
Shaw.
กลางรับเราดีๆทั้งนั้นครับผม box to box โอ้โหถ้ามึงยังจะหมุน
And here's Rashford. Tries a shot!
พลิกมายิงได้ขนาดนั้น
Should have equalised. Rashford
โอเค
clearly cannot yet fathom how he hasn't levelled it. A stunning, stunning save.
มาเลชัน โด ยัดมากลางครับ
Khedira.
กลางตัวเลือกเพียบเลยตอนนี้
Cristiano Ronaldo. Ronaldo spreads it towards the left.
โอเคตัด
Khedira.
ฟาบยิงลูกนี้3-1โอ้ย
Ahead, late in the day,
ใครว่าผมจะปรับเล่นเกมรับคุณไม่รู้
game over surely.
เพิ่มกลางครับผม
Jim, your thoughts? Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that
เพราะว่าหน้ามันไม่ได้ เรื่อง ไปสิครับลูกนี้
then it was both careless and costly from Morata.
ทันไหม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 
Going for goal!
โอ้เรียบร้อยเสาแรกคริสเตียโนโรนัลโดแฮตทริกครับผม
Surely
โอ้ยบินบินบอกเลยบิน
Juventus are really pouncing On any stray passes in midfield, talking seconds from interception to the back of the net.
โอ้หลุดนิดเดียวครับหลุดแค่ นิดเดียวสติ
It's counter-attacking heaven. He snaffles his third, and that earns him the match ball. Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of the goal.
ที่ลาบิโอต ข้ามฟากไปเลยลูก
What a display. What a player.
มาที่แรมซี่ แรมซี่ก็ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
It's starting to look like a done deal now.
โอ้โห
No doubt as to who has the momentum here now.
เหมือนพี่ไม่เอาอ่ะ
The only doubt is how many is coming.
ได้ไหมไม่ได้ ขึง early cross ไปตีโรนัลโดอีกทีหนึ่ง
There's the Keeper's got his work done. Matic.
บอล แมนยูถึงกับสายหน้าแน่นอนครับผม ลูกเคเชียม
It's Rashford.
อ๋อ นิดเดียวยิงครับผม เหลี่ยม
And here's Lingard.
จังหวะ
Goes down.
การจบ เท่านั้นครับผมจังหวะก็ทำโอเคครับ
Nothing given.
ผม
And that's that.
ชนะไป 4-1
Juventus enjoy their perfect day.
สุดสวย
For their victims, it is entirely imperfect.
สุด ยอด คริสเตียโนโรนัลโด บอกแล้วเขา
Comprehensive winners in a one-sided contest.
แบกคุณได้
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ดูไฮไลท์ ครับ
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
จังหวะ ยิงอัดหน้า ครั้งแรกของแรม ซี่ ทำเอาโรนัลโดยุทันที แล้วก็ประตูขึ้นนำ 1-0 จากลูกบอลคลุกคลิกคลุกคลิก
All that remains for me is to thank Jim Beglin.
ไม่น้ำ น้อยคลุกคลิก ยิงปัด
That's it for us tonight.
ไม่ออกครับผมมาตู
Very good evening to one and all.
อีดี้ มาตูอีดี้ลูกนี้มีดวงนิดนึง แล้วก็มีความมั่วปนอยู่ด้วยนำ 1-0 แล้วก็โอ้โหลูกนี้พอโดนนำแมนยูลุยสวนกันมาจะเข้า 1-1 เนี่ยหนังชีวิตเหมือนกันครับลูกนี้นี่ครับแรดฟอร์ดปั่น บุฟฟันเซฟไว้ได้ ลูกต่อไปเป็นแม็กควาย ที่คว้าแล้วก็เป็นประตู 2-0 ลาบิโอตฝากมาที่ดีบาร่าให้โรนัลโด ล็อกทีหนึ่งแล้วก็ยิงเรียบร้อยช้อยเก็บฉาก แหมลูกนี้สุดยอดจริง 2-0 แล้วก็แมนยูตีตื้นขึ้นมาครับผมจากลูกนี้เจสซี่ลินการ์ด ได้บอลทางฝั่งขวาเคาะมาให้มาเที่ยวโอ้โหมาแรดฟอร์ด ลูกนี้โบนุชชีมาไม่ทัน โดนยิงเข้าไปครับบุฟฟันบอกโอ้ไอก็ไม่ไหว ลุงเหนื่อยแล้วลุงแก่แล้ว แต่ครับผมครึ่งหลังเปลี่ยนตัวนาที 81 เท่านั้นแหละ 3-1 จากคริสเตียโนโรนัลโด จ่ายโดยแซมมี่เคดิล่าตัวสำรอง ต้องให้เครดิตคนเปลี่ยนตัวอย่างผมเลยนะเนี่ย ครับผม 3-1 ไม่พอไปผมลูกนี้แทงไปช่องแบทมาตัวที่โรนัลโดไม่ต้องทำอะไรครับยิงเสาแรกเรียบร้อยช้อยเก็บฉาก8นาที 83ครับผม4-1แบบนี้มันครับผมสกอร์มาขาดแต่จริงๆเขาสุขสีมากครับผม โอเคขอบคุณ ที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ